อุททิสสนาธิฏฐานคาถา กรวดน้ำหันธรรมยังอุททิสสนาธิฏฐานคาถาโยพนามาเสน
อิมินาปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายาคุณุตตรา ด้วยบุญนี้อุทิศให้พระอุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริยุปการาจา มาตาปิตาจยาตกา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุนทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา คุณวันตานราปิจา สุนจันและราชา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พระมมาราชอินทาจา โลกปาราชเทวตา พรหมาและอินทราชทั้งทวยเทพและโลกบาล ยะโมเมตามนุสสาจา มัจฉตาเวริกาปิจา ยมราชมนุษย์มิตรผู้เป็นกลางผู้จองพรานสัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ปุญญานิปกตานิเม ขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกทนบุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขันจติวิทังเทนตุ ขิปังปาเปทโวมตัง ให้สุขสามอย่างร้อนให้รู้ถึงนิพพานพลัน อิมินาปุญญกัมเมนะ อิมินาอุทิเสนะจา ด้วยบุญนี้ที่เราทำและอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปาหังสุลเพเจวะ ตันุปาทานเจตนัง เราพลันได้ซึ่งการตัดตัวตัณหาอุปาทานเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานโตมะมังสิ่งชั่วในดวงใจ ว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวะ ยัตถาชาโตภเวภเว มาลายสิ้นจากสันดานทุกทุกภพที่เราเกิด อุชุจิตังสติปัญญา สัลเลโควิริยามินา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจะวิริเยสุเม โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายเป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโถ ธัมโมนาโถวรุตตโม พระพุทธผู้บวรนาถพระธรรมที่พึ่งอุดม นาโถปัจเจกพุทโธจา สังโฆนาโถตโรมะมัง พระปัจเจกพุทธสงฆ์พระสงฆ์ที่พึ่งทั้งผองเตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังลพันตุมา ด้วยอานุภาพนั้นขอหมู่มารอย่าได้ช่องเลย